สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น PVP ในโหมดสามัญครับ ซึ่งทีมที่ผมหยิบมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมที่เพื่อนๆหลายๆคน request มาในคอมเมนต์นะ นั่นก็คือทีมเซลดิสครับ โดยรอบนี้ผมจะใช้เป็นเซลดิสแบบเวอร์ชันจัดเต็มนะ ก็จะมีเป็นราชาเทพอสูรเซลดิสนะครับ เซลดิส LR เจ้าชายเซลดิส ส่วน sup ตำแหน่ง 4 เนี่ยก็จะเป็นเซลดิสเฟสสีเขียวนะ แน่นอนว่าการที่เราเอาบัญญัติมาเล่นกับราชาเทพอสูรตัวนี้เนี่ยบัญญัติมันจะไม่ทำงานนะ อันนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าสำหรับอาหารที่กินนะครับผมจะกินเป็นอาหารหลบหลีก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมเซลดิสเนี่ยจะสามารถต่อกรกับ PVP โหมดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปครับ โอเคครับมา โอ้โห เรามาเจอทีม 2 พี่น้องนะครับ ดัตเซลดิสนะ ก็มา เดี๋ยวผมใช้ เคลียร์เลยนะครับ เขาน่าจะมีหลบ 2 ทีมั้ง โอเค มี 2 ทีจริงด้วย เคลียร์ไป 2 ใบนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง โอ้โห เอาไงดี จิ้มใครไปสักทีไหม จิ้มเซลดิสแล้วกัน โอเค หลบ1ครับ ไป แล้วก็หลบ2 ชิง มากระแทกไปหน่อย เอ้ย เดี๋ยวเซลดิสเขามีหลบพิเศษหลบ3นะครับเซลดิส เอ้ย ไม่ใช่แค่เซลดิสดิ พวกดัตก็มีด้วยนะ โอเค ไม่เป็นไร โอ้เขาขยับการ์ดทำ combo เลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่เขาก็ลืมเอาเราก็หลบหลีกได้เหมือนกัน มา ไปครับ เดี๋ยวผมรวมเซลดิส เซลดิสผมน่าจะโดนเอมรอบนี้ แล้วเดี๋ยวผมเก็บเซลดิสเขาเลยแบบนี้เลยครับ ไป เก็บได้บอกไม่รู้ ลองดู โอเค น่าจะไม่ตายนะ ดับ ลองหัวเดียว <laughs> เดียว 500,000 โอ้ my god ไม่คิดว่าจะตาย เรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับมาก็รอบนี้เรามาเจอทีมอาร์เธอร์บันนะครับ โอ้โหไหวไหมอาร์เธอร์บัน เขามีหลบกี่ทีดูก่อน เขามีหลบ2ทีนะเพราะฉะนั้นผมต้องใช้ท่าหมู่2ครั้งครับ ไป2ทีแล้วนะครับแล้วก็ ขวดหวดไปอีกทีเคลียร์การ์ดไหม หวดไปอีกทีเคลียร์การ์ดแล้วกันบันแดงนี่แหละไป โอเค2ทีนะครับเคลียร์เรียบร้อย มาเข้าเนื้อแล้วนะครับก็เดี๋ยวตาหน้าขอเซลดิสขอเซลดิส <laughs> ผมหมายถึงเซลดิส LR นะโอ้โหการ์ด ไม่มาเลยครับมันมาเป็นใบเดียวอะ แล้วประเด็นคือเซลดิสเราสีฟ้าปะ โอเคหลบหลีกหมดนะครับมา นั่นไงสีฟ้าจริงด้วยก็เดี๋ยวผมเก็บบันก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นคิดว่าน่าจะเก็บได้นะ แต่ถ้าบันเนี่ยได้ชัวร์แต่บันเนี่ยผมไม่ชัวร์ ผมเอาชัวร์ดีกว่าไปครับ โอ้โหว่าแล้วโชคดีนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับ1ลาย แต่มัน300,000จริงๆอาจจะไหวนะเนี่ย อาเธอร์ปลดโหมดแล้วด้วย ไม่เป็นไรขอราชาผมอย่าตายพอได้ไหมอะ โอเคเขาเคลียร์เป้าเดี่ยวก่อนนะครับหลบหลีกเราหายละ เฮ้ยเขาไม่ใช้ท่าหมู่เข้ามาเลย หรือคนนี้อาจจะเป็นบอท เขาจะกักไว้ทำไมวะ มาไม่เป็นไร อาเธอร์เราเก็บได้ไหม <laughs> ผมจะเก็บได้ไหม อันนี้ติดเชื้อแล้วนะครับ จิ้มไป
獄門島。
โอ้โหไม่น่าตายอ่ะ
無いや。
เก็บได้ไหมราชา ได้อยู่ เรียบร้อย สวยครับมาตอนนี้เราเหลือแค่ต้องต่อกรกับพี่บัน เหลือแค่พี่บัน <laughs> ที่อันติพร้อมนะครับ ไหวปะวะ ไหวเหอะไหวเหอะ ยา โอเค โอเคเลยครับแบบนี้ มาไปครับ ฟาดไป
お前を敵にしておくのは惜しいな。
โอเคไปแล้วหนึ่งก็ไปครับส่งแขก เรียบร้อย
力の差を感じよう。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ เจอทีม double ป่าเธอนะ ก็เขามีหลบเท่าไหร่เนี่ยน่าจะหลบ2มั้ง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวใช้ท่าหมู่ไปก่อนนะครับ2ใบ ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมตอดป่าไว้ก่อนแล้วกันโอเค
思い当たるな。
โอเคเขามี3หลบนะถ้างั้น3หลบ พลาดไม่งั้นเราต้องใช้ท่าเดี่ยวก่อนเพื่อนๆเราใช้ท่าหมู่2นะครับ ไม่เป็นไร เขามี3เรามี2โอ้โหเขาลบบัฟราชาเลยนะ หลบได้อยู่
行きます。
เฮ้ยตายไหมเนี่ย โอเคไม่ตายครับสวยมา เดี๋ยวเราเล็งป่าเขียวกันเลยโอ้โหป่าเขียวเขาไม่ติดไอ้นี่แล้วด้วย ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน ไปครับ น่าจะเก็บได้ โอ้โหเดี๋ยวตายไหมเนี่ย ตายไหม โอ้โหไม่ตายถามจริง ป่าเขียวของจริง ไม่เป็นไรตอนนี้เขาน่าจะมาเล็งตัวกลางละแล้วประเด็นคือเซลดิสเราน่าจะบาง โอเค โอ้โหโคตรแรง มีหมู่ไหมเนี่ย เรียบร้อย แล้วการอัปเกรดเรามีอยู่ใบเดียว พอไหมเนี่ย ไปครับแรงสุดได้เท่านี้ โอเคไปแล้วหนึ่ง เธอตายที
思い当たる。
ดับศูนย์ โอเคโอ้โห ลุ้นมากเดี๋ยวป่านติมา ไหวไหมเนี่ย โอ้โหน่าจะไม่รอดนะ อันติป่ายุคนี้เขาตันแล้วด้วยปะ อย่างซวยนะครับตอนนี้ ตายเปล่า อย่าตายเลย โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP โหมดพิเศษ 4 เซลดิสวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยตัวละครแบกของทีมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน มี 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นราชาเทพสูรนะครับ กับตัวที่ 2 เซลดิสระดับ UR นะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแรงจริงนะครับ ขอเพียงแค่ได้หวดโอกาสที่จะเก็บศัตรูได้เนี่ยสูงมากๆตอนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。